สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2567 นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 ตุลาถึง 22 พฤศจิกายนนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า คนลัคนาราศีพิจิก ในเดือนตุลาคมนี้คุณจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สี่ถ้วยลังเลใจอะไรเอ่ย <coughs> หนึ่งเหรียญว้าว สี่ไม้เท้าอุ้ยเป็นเดือนที่ดีจังเลย Page of Swords นะคะ หนึ่งดาบ เดือนนี้ เอ๊ะแม่หมอก็มองว่าดีดีนะ ดูเหมือนคุณจะมีโชคลาภมีบ้านช่อง มีอสังหา มีเงินไม่คาดฝันเข้ามานะคะ <coughs> เงินหนึ่งเหรียญเนี่ย อาจจะมาจากธุรกิจการงานที่ทำ เงินก้อนที่รอคอย เงินจากครอบครัวหรือเงินจากโชคลาภไม่คาดฝันได้หมดนะ คุณมีเกณฑ์เดือนนี้จะได้เงินจะได้โชคไม่คาดฝัน แล้วมีเกณฑ์จะได้อสังหาจะได้บ้านช่องมาด้วยแหละ แต่มันแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไม เหมือนสิ่งที่คุณได้มาคุณมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่ค่อยพอใจอ่ะคุณยังรู้สึก ไม่พอใจ ซึ่งอันนี้ก็ต้องถามตัวคุณนะว่า <coughs> คุณรู้สึกไม่พอใจกับอะไรเอ่ยหรือว่ามันมีทางเลือกอะไร ให้คุณต้องเลือกตัดสินใจหรือเปล่าแล้วคุณตัดสินใจไม่ถูก กับสิ่งที่คุณจะได้มา หรือบางทีการได้มาของคุณน่ะ มันอาจจะนำมาซึ่งความไม่พอใจนะ ความอิจฉาความหมั่นไส้ความริษยา กับคนรอบทิศของคุณก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนั้นแม่หมอมองว่าคุณไม่ต้องไปสนใจความอิจฉาของผู้คนความหมั่นไส้หรือคำพูด ที่ไม่ดีที่มันกระแนะกระแหนคุณน่ะ หรือหลายๆคนเดือนนี้คุณอาจจะรอคอยเงินก้อนน่ะแต่ว่า แม่หมอยังมองว่าเงินก้อนเนี่ยคุณยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ถูกใจคุณน่ะ คุณอาจจะคาดหวังไว้ที่20 ล้านมันอาจจะได้มาแค่10 ล้านหรือ15 ล้านอะไรประมาณเนี้ย คุณก็เลยรู้สึกว่ายังรู้สึกว่า มันยังได้ไม่ได้ดังใจหวังสักเท่าไหร่ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ขายบ้านในราคาที่มูลค่าสูงๆอ่ะ แต่คุณอาจจะตั้งเอาไว้ 30 ล้าน แต่บ้านคุณอาจจะขายได้ 27 ล้าน คุณก็เลยมีความรู้สึกว่ามันยังไม่เป็นที่ถูกใจคุณ คือในความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ถูกใจคุณ แต่จริงๆถามว่าเดือนนี้สิ่งที่คุณจะได้มา ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ไม่ว่าจะเป็นอสังหา หรือเงินจากการขายอสังหา หรือเงินจากการลงทุน มันล้วนแล้วแต่เป็นเงินที่มีมูลค่าที่สูงและมูลค่าที่ดีด้วยนะ เพียงแต่คุณอาจจะลดระดับความคาดหวังของคุณน่ะลงมาสักหน่อยนึงอะค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณได้ในเดือนนี้มันโคตรจะโชคดีเลยอะ ถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นๆนะ คนอื่นๆเขาอาจจะไม่ได้อย่างที่คุณได้ด้วยซ้ำไปอะ แต่คุณแค่รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันลงทุนฉันคาดหวังไปตั้งเยอะแค่นี้ทำไมฉันได้มาแค่เนี้ย ซึ่งไอ้แค่นี้ของคุณมันคือโคตรเยอะสำหรับคนอื่นนะคะ เนอะนะ สิ่งที่จะเกิดในเดือนนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกของคุณเองมากกว่าที่คุณรู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่คุณได้มามันยังไม่ได้ถูกใจคุณนัก แต่ถามว่าดีไหมไม่บอกว่าโชคดีสุดๆแล้วแหละถ้าคุณจะได้ตรงนี้มานะคะ <coughs> เดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์เอาเงินไปลงทุนในเรื่องของกิจการงานอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณก็อาจจะยังตัดสินใจไม่ถูกว่าคุณจะไปทำงาน ลงทุนอะไรดี คือคุณอาจจะได้เงินก้อนอยู่ในมือมาหนึ่งก้อนอะแล้วคุณก็ยังนึกไม่ออกว่าคุณจะไปทำงานอะไรดีทำธุรกิจส่วนตัวอะไรดี ถ้าคุณมีงานประจำอยู่แล้ว คุณก็แค่ หาอะไรทำที่มันแบบบนโลกโซเชียลไปด้วยอะค่ะ โดยเฉพาะอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับ จิวเวลรี่ของสวยของงาม เครื่องประทินผิว เครื่องประดับ แม่บอกว่ามันก็ถูกโฉลกกับคุณดีนะ ลองดูก็ได้ถ้าเกิดคุณสนใจก็อาจจะ ไลฟ์สดขายใน TikTok ในอะไรแบบเนี้ยบางคนขายแหวนพลอยขายอะไร ต่างๆอ่ะ มันก็ประมูลขายได้ใน TikTok ไง คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินมา มันเหมือนกับว่า บางทีเดือนนี้คุณมีโชคมีเงินอยู่ในมือแหละ แต่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะไปทำอาชีพอะไรดี ก็ลองถามตัวคุณเองก่อนนะคะ อันดับแรกเลยว่าคุณอยากจะทำอะไร แล้วก็ลงมือทำได้เลยค่ะ เป็นเดือนที่จังหวะที่ดีสำหรับคุณหุ้ย8เหรียญมาอีก หุยมันช่างเป็นเดือนที่โกยเงินโกยทองหรือเปล่าคะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกนะ แม่หมอว่าเป็นเดือนแห่งที่ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามมันมีแต่เงิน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 แล้วก็เงินเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาแบบ นอกจากเข้ามาเรื่อยๆแล้วอ่ะ เนี่ยเห็นไหม8เหรียญอะปั๊มเงินแทบจะไม่ทันอยู่แล้วมันเยอะเหลือเกิน แล้วยังได้เผลอๆได้เงินฟลุกเป็นก้อนๆหรือเงินจาก อะไรเนี่ยจากการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อีกนะ นอกจากเงินประจำที่คุณทำเองแล้วได้มาแบบชนิดที่ว่าไม่ขาดสายแล้วเนี่ย คุณยังจะได้เงินก้อนแบบไม่คาดฝันมาอีก ช่างเป็นเดือนที่โชคดีอะไรจะปานนี้ <laughs> จะปานนี้นะ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าเงินเยอะเกินหรือเปล่าไม่รู้จะทำธุรกิจตัวไหนดีทำธุรกิจตัวไหนเงินมันก็เข้าหมดจนไม่รู้จะจับทำตัวไหนดี ก็ทำมันเถอะค่ะอันไหนที่ว่าทำแล้วมันได้เงินเยอะก็ทำไปอันไหนทำไม่ไหวก็อาจจะแบ่งให้คนช่วยทำนะคะ นะ เดือนนี้เงินทองของคุณนี่คือระดับแบบ ปังปุริเย่อะอู้ฟู่มากในเรื่องของธุรกิจการเงินการลงทุนเงินโชคลาภไม่คาดฝันบางคนมีเกณฑ์จะได้บ้านมีเกณฑ์จะได้ยวดยานพาหนะ มีเกณฑ์จะได้ จิวเวลรี่นาฬิกาหรู เพชรพลอยอะไรก็แล้วแต่นะสมบัตินะมีเกณฑ์จะได้สมบัติที่มีมูลค่ามากๆมาอยู่ในมือด้วยนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าเวลาได้มาแล้วคุณก็อย่าไป แสดงให้ใครเห็นว่าคุณมีเพราะมันจะเป็นที่ ต้องตาต้องใจประกายความอิจฉาริษยานะคะของผู้คนรอบทิศได้แค่นั้นเองนะ <coughs> หนึ่งไม้เท้าดก เป็นปีแห่งเดือนแห่งการเริ่มต้นจริงๆนะหนึ่งเหรียญก็มา หนึ่งไม้เท้าก็มาหกเหรียญก็มา มันเป็นเดือนที่แม่หมอมองว่า เดือนเนี้ยยังไงยังไงอ่ะคุณก็จะได้ทำธุรกิจ ที่แบบ ปังปุริเย่สำหรับคุณอ่ะเงินทองแบบเข้ามาชนิดที่ว่า นับเงินกันไม่หวาดไม่ไหวอะค่ะ เขาบอกว่าเอ้ยถ้าคุณมีเยอะๆน่ะ คุณก็อาจจะไปทำบุญทำบุญเผื่อแผ่คนอื่นบ้างก็ได้นะคะหรือ เดือนนี้เป็นเดือนที่อย่างที่บอกหกเหรียญมันเข้ามาเนี่ย คืออาจจะเป็นบุญเก่าวาสนาเก่าของคุณด้วยแหละมั้งนะบุญเก่ามันมาหนุนนำอะเนาะ จะจับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองไปทางไหนก็มีแต่คนเมตตาอยากจะให้เงินอยากจะให้ทองทำธุรกิจอะไรก็มีคนอยากจะทำด้วยอยากจะให้เงินให้ทองคุณอย่างเดียวเลย ไปทางไหนเงินมันสะพัดทุกทางอ่ะ เด่นมากนะคะ ในเรื่องของธุรกิจการงานและการเงินนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการโปรโมทการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะแต่แม่หมอว่าเด่นที่สุดก็คือธุรกิจส่วนตัว แต่เขาบอกว่า โอกาสบางครั้งเนี่ยโอกาสในเรื่องของการงานการเงินมันไม่ได้ยิงยาวตลอดทั้งปีหรือทั้งชีวิตนะมันมาเป็นช่วงๆซึ่ง เดือนตุลาคมเนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ประตูทรัพย์ของคุณเปิดอะ เพราะฉะนั้น ประตูทรัพย์มันมาจากการทำงานปะแปดเหรียญเนาะมาจากธุรกิจโครงการที่คุณทำ ดังนั้น จะทำอะไรอย่าลังเลใจค่ะรีบรีบทำรีบรีบโกยเงินนะ ประตูทรัพย์มันเปิดมาหาคุณคุณต้องรีบรีบโกยเงิน รีบรีบทำงานนะคะจะไปซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ซื้อจะไปทำธุรกิจอสังหาซื้อมาขายไปทำบ้านจัดสรรก็ได้เงินได้ทองอีกนะคะ ทำได้หมดไม่ว่าจะธุรกิจอะไรเงินมันเข้า แปดทิศแปดสายอ่ะ ประตูมีกี่บานอ่ะ มันการเงินของคุณมันเปิดหมดทุกบานอ่ะมันไหลเข้ามาทุกบานเลยว้าวโชคดีมากเลยนะ ดังนั้นเป็นเดือนที่ถ้าคุณจะทำอะไรก็รีบทำ อย่ามัวแต่ ภาวะพะวง อันนั้นก็ดีอันนี้ก็จะทำอันนั้นก็ไม่เอาอันนั้นก็ไม่ดีแล้วสุดท้ายคุณจะผ่านไปถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเพราะว่าประตูทรัพย์บางครั้งมันไม่ได้ มันไม่ได้เปิดตลอดเวลาไงเหมือนดวงคนเราอ่ะมันมีขึ้นมันมีลงอ่ะตอนนี้ดวงคุณกำลังขึ้นในเรื่องของเงินทองในเรื่องของธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะไปดีลงานธุรกิจกับใครไม่ว่าจะไปเจรจางานกับใคร ไม่ว่าจะจับอะไรอ่ะแม้แต่ไปเล่นอะไรนะเล่นบอลเล่นอะไรเล่นๆเนี่ยคุณก็ยังจะได้เงินก้อนมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันคนมันจะรวยเงินน่ะคนมันเงินมันจะเข้าอ่ะยังไงมันก็คือเข้านะ อะไรมันก็ขัดโชคขัดลาภไม่ได้นะในเดือนเนี้ย เดี๋ยวแม่หมอจะย้ายมาอยู่เดือนนี้เดี๋ยวราศีพิจิกแล้วกันนะจะได้รวยๆปังๆบ้าง <coughs> ดูสิ มีอะไรอีกไหมอีกสัก 2-3 ใบ2ไม้เท้าThe World โอ้โหอะไรจะปานนั้น การเจรจาติดต่อสื่อสารในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนถ้าคุณจะทำธุรกิจเกี่ยวกับข้ามชาติเกี่ยวกับ Import เกี่ยวกับ Export นะทำไปได้เลยนะคะ การงานของคุณมีเกณฑ์อาจจะได้ไปดีลงานกับคนต่างชาติหรือมีเกณฑ์ได้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศ ถูกโฉลกกับคุณ ถ้าคุณจะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับ Import Export นะถูกโฉลกกับคุณมากเลย สำหรับใครที่ต้องการจะได้บุตรในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้บุตรสมดังใจหวัง ระวังอะไรนะในเดือนนี้ก็ระวัง คนจะอิจฉาคุณนะคะอาจจะมีสายตานิดๆเล็กๆน้อยๆรอบกายคุณแบบอุ๊ยอันนี้อะไรจะปานนะจับอะไรก็เป็นเงินไงทองไปหยิบลอตเตอรี่ก็ได้มาทำธุรกิจอะไรก็มีแต่คนช่วยเหลือ ทำธุรกิจอะไรก็มีแต่เงินเข้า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 ในขณะที่คนอื่นเขาอาจจะกิจการไม่ดีแต่คุณน่ะดีเวอร์โคตรดีอ่ะมันก็อาจจะมีความอิจฉาเล็กๆน้อยๆจากผู้คนรอบทิศนะคะแล้วก็ อย่างที่สองคือให้ระมัดระวังโรคอ้วน เงินเยอะไงเงินดีมีความสุข ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเลยกินเยอะไปหน่อยก็อาจจะระมัดระวังเกี่ยวกับโรคอ้วนโรคไขมันได้นะคะ <coughs> Queen of Pentacles คุณจะรวยไปไหนเนี่ยถามหน่อยเถอะนะ <laughs> The Fool <coughs> เจ็ดดาบ เดือนนี้แม่หมอมองว่าธุรกิจของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่โชคไม่คาดฝันก้อนใหญ่ๆที่มันตุ้มมาหาคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีนีมันจะทำชะตาเปลี่ยนชะตาของคุณให้กลายเป็นเศรษฐีนีผู้พรั่งพร้อมไปด้วยเงินทองอสังหาโภคทรัพย์นะคะแล้วก็ <coughs> ให้เรามาระวัง อย่าไปเชื่อใจใครจนเกินไปนะ เพราะถึงแม้คุณจะเป็นคนที่มีงานดีมีโภคทรัพย์มีเงินดีแต่ชีวิตคุณดูจะเป็นคนที่หาคนจริงใจยาก แน่ชีวิตระวังจะเจอคนแบบ มาหลอกเอาเงินคุณหลอกลงทุนนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเห็นเงินคุณเยอะ จะมาชวนคุณไปลงทุน ถ้าคิดจะลงทุนอะไรแนะนำว่า ทำด้วยตัวคุณเอง อย่าไปลงทุนกับใคร เพราะว่าถ้าคุณลงทุนกับใคร เจ๊งบงเจ็ดดาบ คุณจะถูกเขาโกง ถูกเขาหลอกลวงเอาได้ง่าย ทำอะไรให้ทำด้วยตัวคุณเองเลยค่ะ ใครเดือนนี้ที่มันใส่ร้ายใส่ความหรืออิจฉาหมั่นไส้คุณหลั่นล้านะคะ The Fool หลั่นล้าไปเลยค่ะ คุณไม่ต้องไปสนใจกิเลสของใครนะคะ วาสนาเขาไม่ได้มีเท่าคุณ <laughs> ก็เรื่องของเขา เพราะเขามัวแต่อิจฉาคุณไง บารมีเขาก็เลยไม่เกิดสักที ส่วนตัวคุณน่ะ แค่อย่าเขาเรียกว่าไง อย่าคิดเยอะ อย่าเรื่องเยอะ <laughs> อย่าตัวเลือกเยอะ อย่าเงื่อนไขในชีวิตเยอะจนเกินไป อะไรที่คุณจะได้มาในเดือนนี้ มันเป็นอะไรที่โคตรดีสำหรับคุณเลย ให้พึงพอใจในสิ่งที่ได้มา และให้ตั้งอกตั้งใจทำงาน เพราะว่าเงินทองมันจะหลั่งไหลมาชนิดที่ว่ามันจะผันให้คุณเนี่ยกลายเป็นเศรษฐีนีได้แบบสบายๆเลยนะคะ แล้วก็แค่ระมัดระวัง อย่าไปลงทุนกับใคร อย่าไปเชื่อใจจนเกินไปนะ อย่าไปสนใจคำพูดที่ไม่ดีของใคร แค่นั้นนะคะ แล้วก็มีเวลาก็ทำบุญ ทำบุญผู้ยากไร้บ้างนะคะ เพื่อเป็นการสั่งสมบารมีของคุณเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเท่านั้น เป็นเดือนที่ดีดีสำหรับคุณ ระวังโรคอ้วนนะ <laughs> อย่างที่บอกว่าอยู่ดีมีสุขกินเอากินกินนอนนอนนะ เดี๋ยวจะเป็นโรคอ้วนเอา แค่นั้นเองนะคะ ยังไงก็มันไปตรวจสุขภาพเช็คคอเลสเตอรอลในร่างกายด้วยก็ดีนะคะ สำหรับนอกนั้นไม่มีปัญหานะคะ เตรียมรับทรัพย์เตรียมเป็นเศรษฐีนีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ